ความรู้คู่ความสุข
คุณกำลังฟัง สวทแพร่ FM 91 MHz
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนร่วมงานประเพณีกินสลากหลวงเมืองแพร่ซึ่งถือเป็นประเพณีอันเก่าแก่ทรงคุณค่าและเป็นเอกลักษณ์ของชาวล้านนาที่ได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนานเพื่อถวายทานอุทิศกุศลแก่ผู้ล่วงลับและเป็นการบำเพ็ญบุญบารมีอันยิ่งใหญ่สืบทอดอายุพระพุทธศาสนารักษาประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของไทยไว้ตลอดจนเป็นการส่งเสริมความสามัคคีในหมู่ชุมชนสังคมในจังหวัดและในบ้านเมืองดังนั้นในนามของคณะสงฆ์จังหวัดแพร่อาตมาภาพขอเจริญพรเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านทุกคนในจังหวัดแพร่และจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานประเพณีกินสลากหลวงเมืองแพร่ประจำปี 2568 ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 15 ตุลาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหารก็ขออนุโมทนาสาธุการทุกท่านทุกคนและขอเรียนเชิญมาร่วมงานกันโดยพร้อมเพรียงกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญขอเจริญพร
ก่อนจะฟังสปอตนี้เราอยากให้คุณทำใจดีๆ เชื่อไหมว่ามีประกันภัยที่คุ้มครองการเสียชีวิตสูญเสียอวัยวะหรือทุพพลภาพในราคาแค่หลักร้อย
แล้วไงอะ
นอกจากนี้ยังคุ้มครองดูแลค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพในกรณีที่เสียชีวิตจากการเจ็บป่วยด้วย
ให้จริงดิ
ทั้งหมดนี้อัตราเบี้ยประกันภัยแค่200
200ต่อเดือนเหรอถูกดีนะ
ต่อปี
ต่อปี
อ้าวช็อกไปซะละประกันภัย 200 ราคาถูก ซื้อที่ไหนคุ้มครองเท่ากัน รักเกินร้อยให้ประกันภัย 200 กับคนที่คุณรัก โดยสำนักงานคปภ.สายด่วนประกันภัย 1186
ส้มช่วงนี้ฉันปวดหัวปวดตาจังเลยอะน้ำตาก็ไหลงานก็เยอะมากต้องส่งงานด่วนด้วยฉันจะทำยังไงดีละเนี่ยเพื่อนรัก
ปัญหาแบบนี้ฉันเจอมาก่อน แต่พอไปตรวจวัดสายตา ปัญหาก็หายไปทันทีนะ
จริงสิทำยังไงอะ
ชมพู่ เธอลองไปปรึกษาที่ The World Opticon สิ เขามีผู้เชี่ยวชาญด้านตรวจวัดสายตา จะมองใกล้มองไกล แว่นตาก็มีเลนส์เปลี่ยนสีได้ทุกรุ่น ทุกแบบ แว่นตากันแดดเขาก็มีนะ
โหงั้นดีเลยเธอต้องรีบพาฉันไปแล้วล่ะ
The World Opticon รับปรึกษาปัญหาด้านสายตา ตรวจวัดสายตาด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย จำหน่ายแว่นตานาฬิกาทุกชนิด และคอนแทคเลนส์ทุกรุ่น หรือจะซ่อมก็มีช่างผู้ชำนาญงานละเอียดทุกขั้นตอน ไปได้เลยที่ The World Opticon ถนนภูเก็ต มุมแยกกาดน้ำทอง ที่จอดรถสะดวกสบาย โทร 054-627-972
เสริมสร้างศักยภาพให้ธุรกิจของคุณ ด้วยการแปรรูปสินค้าเกษตรสู่ฟิวเจอร์ฟู้ด ติดอาวุธทางปัญญาให้พร้อมแข่งขันในตลาดยุคใหม่
เรียนรู้ ดูงาน และต่อยอดกับผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพ กับโครงการลานนาฟิวเจอร์ฟู้ด
สมัครง่ายๆ ผ่านแบบฟอร์มออนไลน์ เพจ Facebook สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดพะเยา สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงราย สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดแพร่ และสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดน่าน หรือโทร 084 363 2216 สมัครฟรี รับจำนวนจำกัด
เสริมศักยภาพวันนี้เพื่อความได้เปรียบในวันพรุ่งนี้
ลานนาฟิวเจอร์ฟู้ด โอกาสดีๆ ที่คุณไม่ควรพลาด
เฮ้ เคยได้ยินคำว่า โกงนิดเดียวไม่เป็นไรป่ะ
โห คำนี้เอาไปตั้งแต่รุ่นแม่แล้วจ้า
ของฟรีไม่มีในโลก แต่ความโปร่งใสอะมีได้ถ้าเราไม่โกง
เริ่มจากเรื่องเล็กๆ ไม่ลอก ไม่แซงคิว ไม่ใช้เส้น ก็เท่ได้แบบไม่ต้องแอบ
Gen Z ยุคใหม่ หัวใจไม่โกง
พบเห็นการทุจริตแจ้งสายด่วน ปปช. โทร 1205
สนับสนุนโดยกองทุน ปปช. และสำนักงาน ปปช. ประจำจังหวัดแพร่
ขับขี่ปลอดภัย เมืองไทยไร้อุบัติเหตุ ด้วยความปรารถนาดีจาก สวท.แพร่ FM 91 MHz
คุณกำลังฟัง FM 91 MHz สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ ให้ความรู้คู่ความสุข
ข่าวสารฉับไวใกล้ตัว บริการทันใจ ร่วมแรงร่วมใจงานบ้านงานบุญ ประกวดราคาโปร่งใส และติดตามสภาพอากาศประจำวัน โดยทีมข่าว สวท.แพร่ FM 91 MHz สถานีข่าว
จังหวัดแพร่ จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา Big Cleaning Day ถวายพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โรงพยาบาลแพร่ จัดกิจกรรมเนื่องในวันทันตสาธารณสุขประจำปี 2568 เชิญชวนประชาชนรับบริการทันตกรรมฟรี จังหวัดแพร่เตรียมจัดอย่างยิ่งใหญ่ งานมหกรรมของดีจังหวัดแพร่ และงานกาชาดประจำปี 2568 เวทีโชว์ของดีจังหวัดแพร่ 10 วัน 10 คืน นายกรัฐมนตรีย้ำ สัปดาห์หน้า รัฐบาลจะอนุมัติเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วม ครัวเรือนละ 9,000 บาท บรรเทาความเดือดร้อน ธ.ก.ส. เปิดตัว สินเชื่อเพื่อเทคโนโลยีและเครื่องจักรกลการเกษตร ลงทุนเทคโนโลยีและนวัตกรรมการเกษตร ช่วยลดต้นทุนและเพิ่มศักยภาพการผลิต จังหวัดแพร่ จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา Big Cleaning Day ถวายพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร นายสุริยา อินตนอน นายกเทศมนตรีเมืองแพร่ นำคณะผู้บริหาร สมาชิกเทศบาลเมืองแพร่ หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล และจิตอาสาพระราชทานภาคประชาชน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา Big Cleaning Day เทศบาลเมืองแพร่สะอาด ถวายเป็นพระบรม ขออภัยครับ ถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต 13 ตุลาคม 2568 อีกทั้งเพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่พระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจ เพื่อประโยชน์สุขแก่ประสบนิกรชาวไทย สำหรับกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา Big Cleaning Day ครั้งนี้ จังหวัดแพร่ได้บูรณาการความร่วมมือระหว่างเทศบาลเมืองแพร่ และองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ฉีดล้างทำความสะอาด ชำระสิ่งสกปรกและฝุ่นละออง บริเวณถนนสายหลักในเขตเทศบาลเมืองแพร่รวม 6 สาย รวมถึงการตัดหญ้าและตัดแต่งกิ่งไม้ เพื่อปรับปรุงทัศนียภาพและความปลอดภัยในการสัญจร เก็บกวาดขยะ กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรค สร้างความสะอาดให้กับพื้นที่สาธารณะต่างๆ โดยเฉพาะทางเท้า และสร้างสุขอนามัยที่ดีของประชาชน อีกทั้งยังเป็นการเตรียมความพร้อมต้อนรับฤดูกาลท่องเที่ยวอีกด้วย โรงพยาบาลแพร่จัดกิจกรรมเนื่องในวันทันตสาธารณสุขประจำปี 2568 เชิญชวนประชาชนรับบริการทันตกรรมฟรี กลุ่มงานทันตกรรมโรงพยาบาลแพร่ ขอเชิญประชาชนทั่วไปทุกกลุ่มวัย เข้ารับบริการทางด้านทันตกรรม เนื่องในวันทันตสาธารณสุข ประจำปี 2568 และวันครบรอบ 125 ปี แห่งการพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมนาถชนนี วันที่ 21 ตุลาคม 2568 เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่ทรงปฏิบัติพระราชภารกิจในการพัฒนาสุขภาพอนามัย และคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยเฉพาะด้านทันตอนามัยด้วยพระเมตตาและพระวิริยะอุตสาหะตลอดพระชนชีพ ซึ่งจะมีการให้บริการอุดฟัน ถอนฟัน และขูดหินปูน แก่ประชาชนทุกสิทธิ์รักษาพยาบาล โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไป ณ กลุ่มงานทันตกรรมชั้น 6 อาคารผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลแพร่ โดยผู้ป่วยที่ประสงค์มารับบริการต้องนำบัตรประชาชนมาแสดงรับบัตรคิว ซึ่งจะเริ่มแจกบัตรคิวตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไป สำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 12 ปี ต้องมีผู้ปกครองมาด้วย สำหรับวันทันตสาธารณสุข ตรงกับวันที่ 21 ตุลาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือสมเด็จย่า พระมารดาแห่งการทันตแพทย์ไทย จึงมีการจัดกิจกรรมเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และเทิดพระเกียรติ และให้เดือนตุลาคมเป็นเดือนแห่งการรณรงค์ดูแลสุขภาพช่องปากของคนไทย กระตุ้นให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการดูแลสุขภาพช่องปากตลอดชีวิต ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงผู้สูงวัย จัดให้มีบริการทันตกรรมแก่ประชาชนโดยไม่คิดค่าบริการในโรงพยาบาลรัฐ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล จังหวัดแพร่เตรียมจัดอย่างยิ่งใหญ่ งานมหกรรมของดีจังหวัดแพร่และงานกาชาดประจำปี 2568 เวทีโชว์ของดีจังหวัดแพร่ 10 วัน 10 คืน ระหว่างวันที่ 1 ถึง 10 ธันวาคม 2568 นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมจัดงานมหกรรมของดีจังหวัดแพร่ และงานจังหวัด ขออภัยครับ และงานกาชาดประจำปี 2568 ที่ห้องประชุมจดหมายเหตุศาลากลางจังหวัดแพร่ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ได้กล่าวว่า การจัดงานมหกรรมของดีจังหวัดแพร่และงานกาชาดประจำปี 2568 เป็นการฟื้นงานกาชาดจังหวัดแพร่ที่ห่างหายไปนานกว่า 15 ปี เพื่อเป็นเวทีโชว์ของดีในจังหวัดแพร่ 10 วัน 10 คืน ซึ่งกำหนดจัดระหว่างวันที่ 1 ถึง 10 ธันวาคม 2568 ณ สนามกีฬา องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ อำเภอเมืองแพร่ โดยความร่วมมือของส่วนราชการ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ภาคประชาชนที่จะร่วมกันนำของดีของจังหวัดแพร่ไปจัดนิทรรศการและออกร้านจำหน่าย รวมถึงจะมีการออกร้านเหล่ากาชาด ออกสลากกาชาด เพื่อหารายได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ยากไร้ กลุ่มเปราะบาง ตามภารกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ นอกจากงานมหกรรมของดีจังหวัดแพร่และงานกาชาดประจำปี 2568 แล้ว เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว เปิดประตูสู่ล้านนาตะวันออก องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ได้กำหนดจัดงาน เทศกาลดอกไม้ เทศกาลไม้ดอกไม้ประดับในช่วงเวลาเดียวกัน เพื่อสร้างสีสันดึงดูดนักท่องเที่ยวและคนเมืองแพร่ ให้ออกมาชื่นชมท่องเที่ยวสินค้าผลิตภัณฑ์ของเด่นของจังหวัดแพร่ และภาคประชาชนจังหวัดแพร่ยังนำมหกรรมไฟล้านดวงมาจัดเป็นครั้งแรกที่จังหวัดแพร่อีกด้วย นับได้ว่าเป็นการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่เพื่อเปิดประตูสู่การท่องเที่ยวจังหวัดแพร่และจังหวัดล้านนาตะวันออก นายกรัฐมนตรีย้ำสัปดาห์หน้ารัฐบาลจะอนุมัติเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วม ครัวเรือนละ 6 ขออภัยครับ ครัวเรือนละ 9,000 บาทบรรเทาความเดือดร้อน นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมและเร่งช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องที่จังหวัดพิจิตร พร้อมประกาศว่ารัฐบาลจะเสนอครม.ในวันที่ 14 ตุลาคม ให้อนุมัติเยียวยาเงินผู้ประสบอุทกภัยครัวเรือนละ 9,000 บาท รอบแรกครอบคลุมจำนวน 600,000 ราย ใช้งบกลาง 6,100 ล้านบาท และจะเสนอเพิ่มเติมเป็นรอบๆเพื่อให้ถึงมือประชาชนโดยเร็ว พร้อมมอบหมายให้พิจารณามาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติมและกำชับผู้ว่าราชการจังหวัดดูแลการลงทะเบียนให้ครบทุกครัวเรือน เพื่อให้เงินโอนตรงถึงมือประชาชน รวมถึงโครงการคนละครึ่ง plus และการเพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ส่วนการประชุมติดตามสถานการณ์น้ำลุ่มเจ้าพระยาสั่งทุกหน่วยเร่งบรรเทาความเดือดร้อนและจัดการภัยพิบัติแบบบูรณาการพร้อมปรับแนวทางใช้เงินเยียวยาปีละ 30,000 ล้านบาท ไปสู่การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านการระบายน้ำระยะยาว ให้กรมชลประทานและสำนักทรัพยากรน้ำแห่งชาติเร่งดำเนินทั้งระยะสั้น กลางและยาว ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง และแก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากอย่างเป็นระบบ ทั้งนี้ช่วงวันที่ 10 ถึง 18 ตุลาคม ระดับน้ำจะทยอยลดลง และคาดว่าช่วงกลางเดือนสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติ พร้อมเดินหน้าโครงการบางบาล บางไทร ชัยนาท ป่าสัก และป่าสักอ่าวไทย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในลุ่มเจ้าพระยาอย่างยั่งยืน ขณะที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.ได้สั่งการศูนย์ปภ.เขตทั่วประเทศ ตรวจสอบและจัดสรรเครื่องจักรกลช่วยเหลือประชาชนให้รวดเร็วและทั่วถึง ธกส.เปิดตัวสินเชื่อเพื่อเทคโนโลยีและเครื่องจักรกลการเกษตร สมาร์ทเทค กรอบวงเงินรวม 1.5 หมื่นล้านบาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่าย หรือการลงทุนในการทำเทคโนโลยีและนวัตกรรมการเกษตร มาช่วยลดต้นทุนและเพิ่มศักยภาพการผลิต ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.จัดสินเชื่อเพื่อเทคโนโลยีเครื่องจักรกลการเกษตร วงเงิน 15,000 ล้านบาท เพื่อสนับสนุนการยกระดับการประกอบอาชีพของเกษตรกร ในการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาลดต้นทุน และพัฒนาผลิตภัณฑ์เกษตร ด้วยการแปรรูปหรือออกแบบบรรจุภัณฑ์ตามแนวทางเกษตรสมัยใหม่ พร้อมผลักดันเกษตรกรไทยปรับเปลี่ยนการผลิตจากเกษตรดั้งเดิมสู่การเป็น smart farmer ยกระดับการบริหารจัดการฟาร์มตามแนวคิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน อันนำไปสู่การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน รวมถึงการสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการอย่างยั่งยืน โดยผู้ประกอบการต้องมีอายุไม่เกิน 60 ปีบริบูรณ์ และต้องมีการจัดทำแผนการนำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมมาใช้การประกอบอาชีพ รวมทั้งการบริหารจัดการห่วงโซ่มูลค่าสินค้าเกษตร หรือธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ MRR -1 ปัจจุบันเทียบเท่าร้อยละ 5.625 ต่อปี ระยะเวลาชำระเงินกู้เป็นรายเดือน รายไตรมาส ราย 6 เดือน หรือรายปี สูงสุดไม่เกิน 10 ปีนับตั้งแต่วันกู้เงิน
ใน 1 วันเป็นระยะทางเท่าไหร่ที่คุณใช้ชีวิตอยู่บนท้องถนน แล้วถ้ารถชนคุณ คุณขับรถชนคน คนเดินตัดหน้ารถคุณ คุณหักหลบรถชนคันอื่น โอ้ย วุ่นวายวุ่นวือจริงๆ เลย ไม่เป็นไรครับ เพราะรถทุกคันต้องมีประกันภัยรถภาคบังคับ หรือ พ.ร.บ. คุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ พุทธศักราช 2535 สถานการณ์ต่างๆ ก็ดีขึ้น
คำเตือน หากไม่ทำ มีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท ขับขี่ปลอดภัย อุ่นใจเมื่อมี พ.ร.บ. คปภ. สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
เวลาแปรงฟันเยียะหยังบ่ปิดก๊อกน้ำตวยละลูก
น้อยเดียวน่ะป้อ บ่เป๋นหยังก้า
เป๋นก้า น้องฮู้ก่อ ก๋านแปรงฟันโดยตี้ป่อยหื้อน้ำไหลไปตวย เยียะหื้อเสี้ยงน้ำ 9 ลิตรต่อนาที แต่ถ้าใจ๊แก้วน้ำฮองน้ำบ้วนปากขณะแปรงฟัน จะใจ๊น้ำเพียง 1 ลิตรต่อนาทีเต้าอั้นเน่อ
อ๋อ นี่คือเทคนิคดีๆ เพื่อก๋านประหยัดน้ำใจ้ก่อครับ
ใจ้ละเจ้า น้ำมีคุณค่า ฮู้ฮักพัฒนา ปวงประชาได้ประโยชน์
มองชีวิตอย่างพอเพียง
ด้วยความห่วงใย สำนักงานประชาสัมพันธ์ตี้ 3 กรมประชาสัมพันธ์
กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนขับขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้าผิดกฎหมาย
วาย วาย โรงเรียนจะเข้าแล้ว ไม่ทันแล้วเนี่ย คงต้องเรียกวินแล้วล่ะ โอ้ย ไม่น่าตื่นสายเลยเรา บูบู มอไซค์ มอไซค์ จอดหน่อยค่ะ
จะไปไหนครับผู้โดยสารครับ
ไปโรงเรียนมัธยมหมีน้อยจ้ะพี่ เร่งหน่อยนะพี่ โรงเรียนหนูจะเข้าแล้ว
โอ้ย ไม่ต้องห่วงเลยครับ เดี๋ยวพี่จัดให้ ขึ้นฟุตบาทเลยแล้วกัน เร็วดี เอา เกาะให้แน่นๆ เลยน้อง
เอ้ย จะดีเหรอพี่ ว้าว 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 ระวังคนค่ะ ว้าย
หยุดขับรถบนทางเท้าเลยนะคะ ขับขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้า รู้หรือไม่ มีความผิดตามกฎหมายจราจรค่ะ มีโทษปรับเงินไม่เกิน 1,000 บาท และยังผิดกฎหมายรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง มีโทษปรับเงินไม่เกิน 5,000 บาท แถมยังเป็นอันตรายให้แก่คนที่เดินไปมาบนทางเท้าอีกด้วย หากรถไปชนคนเดินอยู่บนฟุตบาทแล้วได้รับบาดเจ็บ ก็ต้องรับผิดชอบตามความหนักเบาที่ผู้เสียหายได้รับอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าขับรถจักรยานยนต์บนทางเท้าเด็ดขาดนะคะ
โหย พี่วิน หนูไม่ไปกับพี่แล้วอะ เดินไปเองดีกว่า แทนที่จะได้ไปโรงเรียน เดี๋ยวจะได้ไปโรงพักแทน ไปละ
อ้าว เฮ้ยน้อง แล้วค่าวินพี่อะ
หากสงสัยเรื่องกฎหมาย หรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม 1111 กด 77 นะ <laughs> จะบอกให้
ขับบ่ดื่ม ดื่มบ่ขับ ปลอดภัยตลอดก๋านเดินตาง ด้วยความห่วงใยจาก สวท 8 FM 91 MHz
ขยะเศษอาหารนี่ทิ้งตรงไหนครับ
อย่าเพิ่งทิ้ง บางอย่างมันยังใช้ประโยชน์ได้อยู่ อย่างเศษผักและผลไม้ สามารถนำไปเป็นอาหารให้สัตว์ขนาดเล็ก อย่างเป็ดหรือไก่ได้ ใบโหระพา สะระแหน่ที่เรากินไม่หมด เอาไปปักชำในน้ำ เมื่อเกิดราก นำไปปลูกได้ใหม่อีก
อ๋อ แค่นี้ก็สามารถลดขยะเศษอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้ว
แถมเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะจ๊ะ
รักโลก ร่วมพิทักษ์รักสิ่งแวดล้อม
สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์
ติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันจากสถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่ วันเสาร์ที่ 11 ตุลาคม พ.ศ. 2568 ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทย ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ มีฝนตกหนักบางแห่ง ทั้งนี้เนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้ตอนบน และภาคตะวันออก ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทย ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักไว้ด้วย ส่วนภาคเหนือตอนบนมีฝนน้อย และภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนเพิ่มขึ้นกว่าวานนี้ สำหรับบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย พยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณจังหวัดแพร่ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ทัศนวิสัย 1 ถึง 10 กิโลเมตร ลมตะวันออกความเร็ว 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดที่สถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่วานนี้วัดได้ 34.5 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดที่สถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่เช้านี้วัดได้ 23.5 องศาเซลเซียส คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดวันนี้ประมาณ 35 องศาเซลเซียส คาดว่าอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้ประมาณ 24 องศาเซลเซียส วันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18 นาฬิกา วันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6 นาฬิกา 12 นาที จบการเสนอข่าวท้องถิ่น งานราชการนั้นคืองานของแผ่นดิน ข้าราชการผู้ปฏิบัติบริหารงานของแผ่นดิน จึงต้องทำความเข้าใจถึงความสำคัญในหน้าที่ และความรับผิดชอบของตนให้ถ่องแท้ โดยถือประโยชน์ที่จะเกิดจากงานเป็นใหญ่ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พรชัย เอี่ยมนุ้ย อ่าน